ต่อไปนี้การทำกับข้าวของเราก็จะง่ายขึ้นเมื่อเรามีเครื่องปั่นอเนกประสงค์ตัวนี้จ้า ไม่ว่าจะปั่นพริกปั่นกระเทียมปั่นพริกป่นปั่นข้าวคั่วทำกับข้าวอาหารไทยนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ครกหรือว่าต้องหั่นต่อไปเพราะเรามีเครื่องปั่นอเนกประสงค์ตัวนี้ ตัวนี้เขาจะเป็นพลาสติกแต่ว่าเป็นแบบ food grade นะคะ ใบพัดของเขาจะมี สาม ใบพัดที่เป็นสแตนเลสอย่างดี สาม ใบพัดนี้ทำให้การปั่นของเรารวดเร็วแล้วก็เสร็จง่ายทันใจ จะมีฝาปิดตัวนี้นะจ๊ะเวลาใช้งาน หัวปั่นตัวนี้ก็ใช้แล้วก็กดใช้ กดครั้งละสิบวิสามครั้งเราก็จะได้พริกกระเทียมแบบนี้เลยจ้า และที่สำคัญเลยนะที่เราชอบมากคือ ไม่มีสายไฟไม่ต้องเสียบปลั๊กให้รกรุงรัง เพราะว่าเขาเป็นแบบชาร์จแบตค่ะ ชาร์จแบตด้วย Type C นะ เราจะไปกินข้าวนอกสถานที่เราพกเครื่องปั่นนี้ แล้วไปทำกับข้าว โอ้โห ชีวิตสะดวกสบายมากมาย แล้วราคาแค่เพียงร้อยนิดๆทุกคน คุณสมบัติดีขนาดนี้ ปั่นพริกปั่นกระเทียมละเอียดขนาดนี้ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วจ้า ทางร้านเขากำลังจัดโปรโมชั่นนะคะ ถ้าสนใจก็เลือกซื้อสินค้าที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายได้เลยจ้า